สวัสดีครับผม เมื่อนี้มีสินค้ามานำเสนอครับ คือ รีสโฟห้าโปรครับ มันเป็นสารอาหารท่านายางครับ เฮ็ดให้ หน้ายางนิ่มครับกรีดง่ายน้ำยางไหลดี เพิ่มน้ำยางเพิ่มคุณภาพ ต้นกระบอกส้มครับ เดี๋ยวเรามาทดลองท่ากันเลยว่า เมื่อนี้วันที่สิบสามครับ ท่าละขึ้นนี่ก็สิกรีดครับ เดี๋ยวมาลองท่ากันเลยครับ ถ้วยนี่เป็นถ้วยหนึ่งกิโลครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าท่าแล้วมืออื่นสิเต็มบ่ โอเคครับ เปิดท่ากันเลยครับผม ลีดโฟโปรห้า อาหารเสริมสำหรับทาหน้ายางพาราครับ วิธีใส่ท่าหน้ายางครับสามารถท่า โดยใส่แปรงครับ ท่าไปกลับกับพ่อครับและคุณสมบัติของการท่าลีดโฟโป เป็นสารอาหารธาตุรองธาตุเสริมครับและมีกรดอะมิโนครับผม ช่วยกระตุ้นน้ำยาง ให้มีความสมบูรณ์ ท่อน้ำยาง ยังมีขนาดใหญ่ขึ้นครับผม กระตุ้นการไหลของน้ำยาง นานขึ้นครับและปริมาณน้ำยางได้มากครับ ต้นยางบ่โทรมครับ เพิ่มผลผลิตให้เกษตรกรและสมาชิกครับ สนใจสั่งซื้อครับ เดี๋ยวสิลงเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะครับผม ครับสวัสดีครับ เอานี่ กรีดแล้วนะครับเด้อ กรีดแล้ว เดี๋ยวตอนหยอดกด มาเบิ่งครับ นี่ครับ ว่าที่ออกหลายออกหน่อยครับสำหรับ ถ้าอาหารเสริมแล้วครับ นี่ครับผม อ่ะตอนนี้เวลาหกโมงครึ่งครับ มาเบิ่งว่าเขา ถ้าอาหารเสริมเข้าไปแล้วมันเป็นจังไง เครื่องกระโปงครับ โอเคอยู่ครับ สองโป้เลยนี่ ฮะ นี่คือผลผลิตจาก ริส โฟ โป หาซื้อได้อยู่ไสเดี๋ยวสิ ใส่เบอร์โทรให้ครับ อยู่น้ำบ้านนี่ละบ้านด่านช้างนี่ละ คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม สวัสดีครับ